อ่า ยินดีต้อนรับสู่สวนยางพารานะครับผม นี่คือสวนยางของกับผมเองนะครับ อือหือ ใครไม่เคยเห็นสวนยางนะครับ นี่ดูซะ นะ เห็นไหมครับ นี่แหละต้นยางพาราของแท้ นะครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วงหน้าฝนนะครับ เป็นช่วงที่เอ่อ ยางพาราเนี่ย ให้ผลผลิตสูงสุดและราคาดีที่สุดนะครับพูดง่ายๆว่ารวยกันทั่วหน้า แต่ว่าช่วงนี้จะตัดยางยากหน่อยนะครับผม เนื่องจากว่าหน้ายางเปียกตัดไม่ได้นะครับ เราต้องหยุดรอตอนหน้ายางหน้ายางแห้งนะครับผม โอเค วันนี้ก็ตรงกับ วันที่ สามสิบเอ็ด ฉลองปีใหม่กันอยู่พอดีนะครับ อือฮึ เป็นไงสวยไหมสวนยางพารา ใครอยากมาเที่ยว นาดูการกรีดยางนะครับผมสดๆจากมืออาชีพก็เชิญได้เลยนะครับ ที่นี่มีบริการ นะครับห้องพักฟรีนะผมอ่านกันกินใจเองนะแต่ว่า นะผมจะพาเดินชมนิดหนึ่งนะครับสวนยาง สวยไหมครับร่มรื่นไหมอือฮึ เอาละ อือฮึ อย่างนี้นะครับผมวิถีชีวิตชาวสวนยางบ้านนอก ทำแต่เกษตรกรรมวันๆอาจจะตัวดำหน่อยแต่ก็ มีตังค์ไว้กันละ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อย นะ ใครไม่เคยเห็นก็ดูซะสวนยาง อือฮึ นี่แหละหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย ปลูกแค่ห้าปีกินได้ทั้งชาติอ่ะ เห็นไหมครับผม อ่าบ้านบ้านปูนที่มีรั้วนั่นแหละบ้านผม ส่วนข้างๆนี้ก็เป็นบ้านญาติบ้านอานะครับ บ้านนอกก็อย่างนี้แหละ ถนนลาดยางเข้าถึงก็บุญแล้ว อือฮึ วันนี้ฝนตกหนักซะด้วย